Lightscape Design The Competition การประกวดผลงาน Production Design กลับมาอีกครั้งใน อี พี สอง ในหัวข้อ Dreamscape โลกแห่งจินตนาการ เชิญส่งผลงานการออกแบบที่ครอบคลุมในหัวข้อ Stage Design Lighting Design Motion Graphic สำหรับคอนเสิร์ต เปิดกว้างทุกไอเดีย ไม่จำกัดรูปแบบการแสดง รวมทีมของคุณ และส่งผลงานให้คณะกรรมการผู้คร่ำหวอดด้านการออกแบบคอนเสิร์ตชั้นนำของไทย คัดเลือกผลงานที่โดดเด่นที่สุดพร้อมโอกาสก้าวสู่เส้นทางในสายอาชีพ
ผมมองว่า Dreamscape มันคือโลกที่คนดูสามารถหลุดเข้าไปอยู่ในนั้นได้จริง เป็นการเอาพื้นที่เทคโนโลยี การออกแบบอารมณ์ของผู้ชมมาผสมกันจนกลายเป็นประสบการณ์ที่สมบูรณ์ ไม่ใช่แค่ฉากเวที แต่มันคือโลกของเราที่เราออกแบบมาเพื่อให้คนดูเดินทางไปพร้อมกับศิลปิน พร้อมกับสิ่งที่เราคิด พร้อมกับประสบการณ์ที่เรากำลังสร้างให้คนดูรู้สึกแบบนั้นได้จริงๆ
Dreamscape สำหรับผมจะเป็นพื้นที่ที่มันไม่เคยมีจริงในโลกใบนี้ แต่มันน่าจะเป็นพื้นที่ที่เราสามารถใส่จินตนาการ ใส่ความสวยงาม ใส่เรื่องของ Lighting เรื่องของ Visual ทุกอย่างลงไป เพื่อที่จะให้คนดูเกิดประสบการณ์ใหม่ในการเห็นสิ่งเหล่านี้
Dreamscape ในความหมายของผมก็คือการออกแบบที่เกื้อหนุนกันของไม่ว่าจะเป็นทั้งฉากแสงเสียงภาพกราฟิกต่างๆ ทุกอย่างเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน และเล่าเรื่องไปในทิศทางเดียวกัน ให้คนดูได้สัมผัสประสบการณ์ที่สมบูรณ์ที่สุดครับ
Dreamscape โลกในจินตนาการ ทิวทัศน์ในความฝัน หรือโลกเหนือความจริง ในอุดมคติของตัวเอง ทั้งหมดนี้ เปิดโอกาสให้ผู้เข้าแข่งขันได้แสดงความคิดสร้างสรรค์ และนำเสนอผลงานที่โดดเด่นได้อย่างไร้ขีดจำกัด
ก็อยากเชิญชวนน้องๆ แล้วก็ผู้สนใจทุกคนนะครับ เข้าร่วมโครงการนี้ ถือเป็นโครงการที่เราตั้งใจที่จะ ผลักดันศักยภาพนะครับ แล้วก็ค้นหานักออกแบบรุ่นใหม่ๆนะครับ มาช่วยกันผลักดันวงการของเราให้เติบโตไปด้วยกันครับ มากันเยอะๆนะครับ